สวัสดีครับผมช่างเปรมนะครับวันนี้ผมมีเครื่องเป็น MacBook Air M1 นะครับ 13 นิ้วโมเดลเป็น A2337 นะครับ เครื่องนี้มาในการลูกค้าแจ้งว่าก่อนหน้านั้นนะใช้งานก็คือตัวจอภาพไม่ออกนะครับแต่ว่าเวลาต่อจอนอกอะเครื่องยังแสดงผลอยู่แต่ตัวหน้าจอเนี่ยมืดไปนะครับผมก็ได้ทำการแกะเครื่องเช็คดูนะครับพบว่าตัวหน้าจอเนี่ยไม่ได้เสียนะครับแต่ว่าเสียส่วนตัวเมนบอร์ดนะครับในระบบชุดไฟ 3v3 นะครับS2 อยู่แถวตัวชิป Wi-Fi นะครับอันนี้เป็นหน้าตา schematic ตัวบอร์ดวิวของเครื่องรุ่นนี้ นะครับผมก็นี่นะครับ ชุดที่ช็อตและมีปัญหาก็คือบริเวณลายไฟตัวนี้นะครับ 3v3 นะครับ S2 ครับตอนนี้ก็แก้ไขเสร็จแล้วก็เครื่องก็กลับมาเปิดติดใช้งานได้นะครับตัวจอกลับมาแสดงผลเหมือนปกติเรียบร้อยตัวนี้จบงานนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีเครื่องนะครับ MacBook จอเสียจอไม่ติดเมนบอร์ดช็อตนะครับสามารถส่งให้พวกเราดูแลแก้ไขให้ได้นะครับผมก่อนจากกันไปขอฝากร้านไปด้วยนะครับตอนนี้มี 10 สาขาแล้วลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนก็แวะเข้าใช้บริการได้ทุกสาขาเลยนะครับ ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ